สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจันทิมาสำเนียงแจ่ม นักวิชาการวิทยาศาสตร์ วันนี้มาพร้อมกับน้องอะตอมค่ะ พวกเรามาจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษากาญจนบุรี วันนี้จะพามาเรียนรู้ชื่อท่าเต้นออกกำลังกายแบบเข้าใจง่าย กับเพลงทุกการเคลื่อนไหวคือชีวีที่มีสุข ด้วยหลักการ Science for Health ว่าแต่ละท่าใช้กล้ามเนื้อส่วนไหน และขยับยังไงให้ได้ผลลัพธ์ที่ตรงจุด เพราะการออกกำลังกายไม่ใช่แค่เหงื่อออก แต่เราต้องเข้าใจร่างกายด้วยนะคะ
Exercise 1 Neck rotator Neck lateral flexor ขั้นตอนการปฏิบัติท่าออกกำลังกาย เริ่มต้นด้วยการยืนตรง เอามือจับศีรษะ ด้านข้าง เอียงศีรษะไปด้านข้าง ใช้มือกดยืดเบาๆ ข้างเดียวกับมือ รู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อคอด้านข้าง ทำทั้งสองข้าง ยืดค้างไว้ ประโยชน์ในการออกกำลังกาย ช่วยยืดกล้ามเนื้อคอด้านข้างซ้ายและขวา Exercise 2 Neck Extension Stretch ขั้นตอนการปฏิบัติท่าออกกำลังกาย เริ่มต้นด้วยการยืนตรง เอามือประสานท้ายทอย ก้มศีรษะลง ออกแรงกดเบาๆ รู้สึกตึงเล็กน้อยบริเวณต้นคอด้านหลัง ยืดค้างไว้ เริ่มต้นด้วยการยืนตรง เอามือประสานกันนิ้วโป้งดันใต้คาง พร้อมกับเงยหน้าขึ้น ออกแรงกดเบาๆ รู้สึกตึงเล็กน้อยบริเวณต้นคอด้านหน้า ยืดค้างไว้ ประโยชน์ในการออกกำลังกาย ช่วยยืดกล้ามเนื้อคอด้านหลัง ช่วยยืดกล้ามเนื้อคอด้านหน้า Exercise 3 Shoulder Adductor Retractor Muscle ขั้นตอนการปฏิบัติท่าออกกำลังกาย เริ่มต้นด้วยการยืนตรง เหยียดแขนไปยังฝั่งตรงข้าม จากนั้นใช้แขนอีกข้างงอศอก ออกแรงดึงแขนไปฝั่งตรงข้าม รู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อหัวไหล่ และกล้ามเนื้อสะบักด้านหลัง ทำทั้งสองข้าง ยืดค้างไว้ ประโยชน์ในการออกกำลังกาย กล้ามเนื้อสะบักด้านหลัง Exercise 4 Lateral Lunge ขั้นตอนการปฏิบัติท่าออกกำลังกาย เริ่มต้นด้วยการยืนตรง ปลายเท้าชิดกันก้าวเท้าซ้ายไปด้านข้างก้าวใหญ่ๆ แล้วย่อตัวลงในท่าลันจนขาขวาเหยียดตรง และตอนที่ย่อตัวลงก็ต้องพยายามยืดหลังให้ตรงระหว่างค้างท่านี้เอาไว้ ประโยชน์ในการออกกำลังกาย ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อส่วนล่างของร่างกาย โดยเน้นที่กล้ามเนื้อก้น ต้นขา และสะโพก Exercise 5 Squat Punch ขั้นตอนการปฏิบัติท่าออกกำลังกาย เริ่มต้นด้วยการยืนตรง ย่อขาลง และยกขึ้นพร้อมกับชกลมไปด้านหน้า โดยจังหวะชกจะต้องเปิดส้นเท้าแล้วหมุนสะโพกเล็กน้อย เป็นท่าง่ายๆ ที่ใช้บริหารหน้าท้อง ต้นแขน กล้ามเนื้อต้นขา ประโยชน์ในการออกกำลังกาย ใช้บริหารหน้าท้อง ต้นแขน กล้ามเนื้อต้นขา Exercise 6 Two Step ขั้นตอนการปฏิบัติท่าออกกำลังกาย เริ่มต้นด้วยการยืนตรง ก้าวเท้าชิดก้าวแตะ หรือการทำก้าวแตะสองครั้ง ประโยชน์ในการออกกำลังกาย บริหารข้อเท้า กล้ามเนื้อขาและสะโพก Exercise 7 Walk forward to knee up ขั้นตอนการปฏิบัติท่าออกกำลังกาย เริ่มต้นด้วยการยืนตรง ก้าวเท้าเดินไปข้างหน้า และยกเข่าเสมอหน้าท้องพร้อมส่งแรงไปที่หน้าขา สลับซ้ายและขวาทั้งสองข้าง ประโยชน์ในการออกกำลังกาย ท่าการเคลื่อนไหวพื้นฐานในการพัฒนากล้ามเนื้อขา และหัวเข่า Exercise 8 Two Step Low Kick ขั้นตอนการปฏิบัติท่าออกกำลังกาย เริ่มต้นด้วยการยืนตรง การทำก้าวชิดก้าวแตะ หรือการทำก้าวแตะสองครั้ง และเตะเท้าไปข้างหน้าควรเป็นการเตะทั้งขาไม่มีการสะบัดเข่า โดยเตะขาทำมุม 45 องศา ประโยชน์ในการออกกำลังกาย ท่าการเคลื่อนไหวพื้นฐานในการพัฒนากล้ามเนื้อขา และการทรงตัว Exercise 9 Heel Touch ขั้นตอนการปฏิบัติท่าออกกำลังกาย เริ่มต้นด้วยการยืนตรง วางส้นเท้าไปข้างหน้าสลับซ้ายและขวาทั้งสองข้าง ประโยชน์ในการออกกำลังกาย กล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้าง กล้ามเนื้อแขนด้านใน และกล้ามเนื้อหัวไหล่ Exercise 10 Leg Curl ขั้นตอนการปฏิบัติท่าออกกำลังกาย เริ่มต้นด้วยการยืนตรง ก้าวเท้าออกขนานกับหัวไหล่ ยกส้นเท้าขึ้นไปที่สะโพกด้านหลัง หรือการพับส้นเท้าไปด้านหลัง ประโยชน์ในการออกกำลังกาย ต้นขาด้านหลัง Exercise 11 Marching ขั้นตอนการปฏิบัติท่าออกกำลังกาย เริ่มต้นด้วยการยืนตรง การย่ำเท้าอยู่กับที่สลับซ้ายและขวา ทำท่าไหว้เพื่อเป็นการแสดงอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ประโยชน์ในการออกกำลังกาย กล้ามเนื้อหลังต้นขาและกล้ามเนื้อน่อง Exercise 11 Marching ขั้นตอนการปฏิบัติท่าออกกำลังกาย เริ่มต้นด้วยการยืนตรง การย่ำเท้าอยู่กับที่สลับซ้ายและขวา ทำท่าไหว้เพื่อเป็นการแสดงอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ประโยชน์ในการออกกำลังกาย กล้ามเนื้อหลังต้นขาและกล้ามเนื้อน่อง
และนี่คือท่าเต้นออกกำลังกาย เพลงทุกการเคลื่อนไหวคือชีวีที่มีสุข ที่คุณสามารถเข้าใจร่างกายได้มากขึ้น โดยหลักวิทยาศาสตร์สุขภาพ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า ขอบคุณค่ะ
ขยับร่างกายให้มีชีวิตชีวาเพื่อสุขภาพดีในทุกๆวัน ทำตามเสียงเรียกร้องของใจเรา สุขภาพนั้นคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่